ใครเอารถเข็นมาไว้ตรงนี้ นี่คุณ คุณขึ้นมาในรถผมได้ไงเนี่ย คุณเป็นคนเอาเตียงพยาบาลมาขวางผมไว้ใช่ไหม
ก็ผู้บริหารระดับสูงส่งอย่างคุณมันเจอยากเจอเย็นนักนี่
ผมว่าเราไม่มีเรื่องอะไรต้องคุยกันแล้วนะ เชิญคุณลงมาจากรถผมได้แล้ว
คุณคิดว่าความทุเรศของคุณเนี่ยมันมีแค่นั้นเหรอ นี่ อะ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 ไม่มีทางหรอก คิดว่าฉันเนี่ยจะปล่อยให้คุณลบได้อีกเหรอ
คุณลงมาจากรถผมได้แล้ว
ไม่
ผมบอกให้ลงมา ลงมา
เฮ้ยคุณปล่อยฉันไม่ลงคุณปล่อย ปล่อยจะอยู่ในนี้แหละ ปล่อยนี่ถ้าคุณไม่จ่ายฉันห้าแสนนะฉันจะเอาคลิปลงโซเชียลจริงๆด้วย
คุณอยากจะเอาไปลงอะไรก็ลงไปเถอะ ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ คนดื่มเหล้าก็ต้องเมาอยู่แล้ว อีกอย่างผมเป็นหมอ ไม่ได้มีข้อห้ามข้อไหนห้ามไม่ให้หมอดื่มเหล้า ถ้าผมเป็นพระก็ว่าไปอย่าง
นี่ ฉันคิดแล้ว ว่าคนไม่มีความรู้สึกอย่างคุณเนี่ยต้องพูดแบบนี้
อ๋อ แล้วถ้าคุณมีคลิปอะไรของผมอีกเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณเปิดให้ผมดูให้หมดเลยดีกว่า คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลำบากมาที่นี่บ่อยๆ
ตกลงเนี่ย คุณจะไม่จ่ายค่าเสียหายให้ฉันจริงๆใช่ไหม
ถ้าคุณเรียกว่าค่าเสียหาย ก็แสดงว่าคุณต้องเสียหายจริงๆ ถ้าคุณพร้อมไปตรวจภายในเมื่อไหร่ ก็บอกผมแล้วกัน
แล้วถ้าฉันไปบอกลูกคุณว่าฉันไม่ใช่แม่อะ คุณลองคิดดูเล่นๆก็ได้นะ ว่าถ้าลูกคุณรู้ ว่าพ่อที่แสนดีของเขาเนี่ยไปแอบกิ๊กกักกับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่แม่ ลูกคุณจะรู้สึกยังไง ฉันไม่ได้เรียกร้องอะไรเยอะเลยนะ นี่คุณเป็นถึงเจ้าของโรงพยาบาลอะไอ้เงินแค่เนี้ยคงไม่มีขนอะไรร่วงลงมาจากหน้าแข้งคุณหรอก
ครับผสม
คุณปา คุณปาคะคือ คุณมิก
น้องมิกเป็นอะไรครับ
คุณมิกถูกรถชนค่ะ